นะเดี๋ยวเรื่องต่อไปเราจะมาติดตามเรื่องราวของคุณมุ้ยฮะคุณมุ้ยนี่ก็อายุไม่น้อยนะคุณมุ้ยอายุสี่สิบสามปีว่าฟังครับมีประสบการณ์ที่เจอด้วยตัวเองฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านในจังหวัดราชบุรีที่เดี๋ยวผมจะไปพรุ่งนี้นั่นเองเนี่ยนะครับเมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมาที่บอกว่าโชคดีที่รู้ก่อนนะฮะตอนนี้คุณมุ้ยอยู่กับเราในสายไหมฮะนะฮะถ้าอยู่ในสายส่งสัญญาณบอกด้วยนะนะครับเรียบร้อยนะคุณมุ้ยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมคุณมุ้ยตอนนี้โทรจากที่ไหนครับ
อยู่แถวตลิ่งชันครับ
แถวตลิ่งชันการรับฟังเดอะช็อคเป็นยังไงบ้างครับ
ดีครับ
อ่าคุณมุ้ยฟังยังไงอ่ะ
ผมฟังทางเอ่อทาง YouTube ครับ
ทาง YouTube นะสัญญาณการฟังทาง YouTube สัญญาณดีนะฮะ
ครับผม สัญญาณดีครับ
สัญญาณโอเคนะนะครับคุณมุ้ยฮะถ้างั้นย้อนกลับไปเมื่อสักสิบกว่าปีที่ผ่านมานะครับที่จังหวัด
ครับผม ยี่สิบกว่าเลยนะ
ยี่สิบกว่าเลยฮะนะครับยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยที่จังหวัดราชบุรีเนี่ยนะครับเหตุการณ์ที่บอกว่าโชคดีที่รู้ก่อนนะฮะเรื่องราวมันไปเกี่ยวข้องกับอะไรครับ
ใช่ครับ ยี่สิบกว่าปี ครับ เอ่อแถวเมื่อก่อนตอนสมัยผมเป็นวัยรุ่นเนี่ย
อืม
คือผมบอกก่อนแถวบ้านผมค่อนข้างที่จะชนบท
ครับ
นิดนึง เอ่อแต่เดี๋ยวนี้เจริญละ
อืม
เอ่อก็ จะมี เขาเรียกว่าผีปอบ
ครับ
ผีปอบเอ่อคือเป็นผี
อืม
มีมีเป็นผีแม่ลูกอ่อน
ครับ
ครับผมเอ่อวิธีการ เข้าสิง
อืม
ร่างคนก็คือ เข้าไปกินข้างใน
ครับ
คือแถวบ้านผมนะตายไปหลายคนเพราะ
อืมอืม
ผีผีผีตนเนี้ย
ครับ
แถวบ้านผมเรียกว่า อีนมยาน
อืมอืมเรียกว่าอะไรนะ
อีนมยานคือ
อีนมยาน
ใช่ครับคืออย่างนี้ครับ
อืม
คนไหนที่เขาเข้าสิง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสาว ไม่ว่าจะเป็นคนแก่หรืออะไรเงี้ย
อ่า อ่า
คือ สักระยะหนึ่ง
ครับ
นมมันก็จะยานไปเรื่อยๆใช่ครับ
เหรอ อ่าอันนี้ต้องบอกว่าไม่อันนี้ไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่องทะลึ่งตึงตังนะนี่เป็นเรื่องเล่านะอืม
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่อันนี้เรื่องจริงเลยครับอันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงผมอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ครับ อ๋อ ครับ
เลยก็หลังสุดเนี่ยคือเข้าเข้ากับป้าผม
เออ
คือวิธีการเข้าเข้าสิงเนี่ยคือเขาก็จะไป
ครับ
ถ้าบ้านไหนมีอาจจะกิน
อืม
นะครับบอกก่อนบ้านไหนมีอาจจะกินเขาก็จะสิงแล้วก็กินโน่นกินนี่หิวอยู่ตลอดเวลา
ครับ อ่า อ่าอ่าอ่า
อ่าลูกหลานก็ต้องหานู่นมาให้กินหานี่มาให้กิน
ครับ
จน ถ้าเกิดจนจน จนถึงที่สุดแล้วถ้าเกิดเขาจะทิ้งร่าง
อืม ครับ
เขาจะกินข้างใน
อืม
อ่าเพราะนั้นเวลาถึงเวลาแล้วจะตายโดยไม่มีสาเหตุ
ครับ
จะตายโดยไม่ไม่มีสาเหตุเวลาตายปุ๊บเนี่ยเขาก็พิสูจน์ก็ชันสูตรกันเอ๊ะทำไมข้างใน
อืม ครับ อืมอืมอ่าอ่าอ่า
ตับไม่มีอะไรข้างในข้างในมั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 นหายไป
ครับ อืม
ก็ตายหลายหลายหลายศพเลยครับ
ครับ เออ
คราวนี้ เรื่องมันมาเกิดใกล้ๆบ้านผมเลย
ครับอืม
รั้ว มีถนนเล็กๆแค่นั้นกั้น
แล้วอืม
รั้วเหมือนเหมือนจะรั้วติดๆกัน
ครับ
อ่าก็เข้าคนแก่
อืม
อยู่คนหนึ่ง อ่าทีนี้ ลูกหลานก็สงสัย
ครับ
คือคนแก่นี่ก็กำลังจะตายพูดง่ายก็สงสัยก็เอาร่างทรงมาดู
อืมอืมอืม ครับ
ร่างทรง
อืมเป็นยังไง
ร่างทรงก็เหมือนทำพิธีทำพิธีอะไรเงี้ยแบบเหมือนมึงเป็นใครอะไรเงี้ย
เออ ครับ อืม
เขาก็เขาก็ไม่บอกว่าเขาเป็นใครแต่เนี้ยคนที่คนคนเนี้ยดันเป็นสนิทกับป้าผม
ครับ อืม อืม
ป้าผมก็อยู่เหตุการณ์ด้วย
ครับ
ป้าผมบอกป้าผมก็พูดออกมาสงสัยอีนมยานไง
อืมอืม
มันป้าผมก็เลยด่าแบบมึงแน่จริงมึงมาหากูนี่อะไรเงี้ยมึงไปทำอะไรคนแก่อะไรเงี้ย
ครับ อืม อืม
เขาก็เลยผี คนแก่คนนั้นก็พูดมาว่าแล้วเดี๋ยวมึงเจอกัน
ครับ อืมอืมอืม
ครับผมเดี๋ยวมึงเจอกับกู
ครับ เออ
เสร็จแล้ว ผีตัวนี้ก็ออกไป
ครับ
อยู่ได้อีกสองวัน
อ่า
ยายคนนี้ก็เสีย
จริงอ่ะ ยายคนนี้ว่าโดนโดนโดนปอบเข้าเนี่ยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมก็เสีย
เสียเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยว
ตัวไม่มีเสียพอตัวพอเสียเสร็จก็คือ ก็เหมือนข้างในมันเน่าอ่ะ
นะฮะ
นี่พี่ป๋องใช่ไหมครับ
ป๋องฮะ ผมเองฮะ
อ่าคือข้างในอ่า คือว่าคือคนคนที่อยู่ข้างๆนั้นก็จะได้กลิ่นแบบมีกลิ่นเหมือนกลิ่นเน่าๆอะไรเงี้ย
ครับ อืมอืมอืม ครับ
พอตรวจสอบแล้วเอาก็เอาไปโรงพยาบาล
วันนี้เนี่ยผมจะถามเนี่ยเออเพราะว่าคนคนเสียชีวิตต้องมีการชันสูตรถูกไหม มีการชันสูตรพลิกศพมีการตรวจอะไรเนี้ยต่างๆเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับก็เหมือนข้างในไม่มี
ตับไตไส้พุงไม่มีอะฮะ
ใช่ครับ
เอาแล้วเขาทางทางทางแพทย์เขาชี้ว่าจบจบจบชีวิต
ก็ไม่รู้เขาเหมือนเป็นมะเร็งเหมือนเป็นไอ้นี่หรือเปล่าอะไรเงี้ยโดยที่ไม่มีไม่มีสาเหตุ
เหรอ อ่า ครับ อืมอืมอืม
ก็ยังมีชีวิตอยู่แต่ถึงถึงเวลาเวลาเวลาผีตอนนี้ออกไปแล้ว
ครับ อ่า
แล้วอีกสองสามวันก็คือคนที่ก็ก็จะเสียแบบเนี้ย
ครับ อืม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 
หลายรายครับเท่าที่ผมจำได้ประมาณสักสี่รายได้
ครับ อืม
ทีนี้รายหลังสุดก็คือป้าผมเองเลย
ครับ อืม
อ่าป้าผมเองก็คือป้าก็ระวังตัวพูดง่ายเวลาเวลาเขาเขาอาฆาตป้าก็เลยระวังตัว
ครับ อืม ครับ
ก็จะใส่พระใส่อะไรอยู่ตลอด
อืมอืมอืม
คือพระหลวงพ่อที่บ้านผมเนี่ยค่อนข้างที่จะ อ่าศักดิ์สิทธิ์
ครับ
พระพระนะครับป้าก็จะห้อยอยู่ตลอด
อ่า
นี้ช่วงอาบน้ำหรืออะไรเงี้ยคือคือช่วงไม่สบายอะไรเงี้ยการไปถอดพระออกแล้วไปอาบน้ำ
ครับ อ่า อ่า
เสร็จแล้วก็คงเป็นช่วงจังหวะหนึ่งที่
ครับ
ร่างกายอ่อนแอ
อืมอืมอืม
ผีตัวนี้ก็เข้าสิง
อืม
เข้าสิงตาป้าก็ไม่สบายเลย
ครับ เหรอ
ไม่สบายนอนพี่ป๋องเชื่อไหมว่านอนทั้งวัน
เออ
หิวทั้งวัน
อืม
หิวหิวตลอดกินเสร็จก็นอนตื่นมาก็กินอยู่อย่างนั้นอ่ะ
ครับ ครับ เออเออเดี๋ยวนะไอการ
กินกิน
การกินของของป้าเนี่ยเป็นการกินของสุกหรือของดิบ
กินปกติครับเหมือนคนเรากินเนี่ยแหละ
กินปกติแต่ว่ากินแล้วก็นอน
แต่กินไม่รู้จักอิ่ม
กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินก็ไม่อิ่มอืม
อ่าใช่ครับ ใช่ครับก็คือตื่นมาก็กินจะหิวจะอะไรอยู่ตลอดเวลา
ครับ เออเออ ครับ
เวลามีคนอยู่ กูก็นอน
อืม
เหมือนไม่มีแรงหิวอยากกินนู่นอยากกินนี่
ครับ อืมอืม
อาลูกหลานก็หามาให้
ครับ
นะพ่อผมพ่อผมยังมีชีวิตอยู่พ่อก็
เออ
พ่อเป็นคนรักพี่น้องก็ซื้อนู่นอยากกินอะไรก็ซื้อมาให้ซื้อมาให้อะไรเงี้ย
ครับ เออเออ ครับ
คนนี้มีอยู่วันหนึ่งครับพี่ป๋อง
อืม
พ่อบอก เฮ้ยเธอไปดูป้าที่ป้ามึงหิวอะไรหรือเปล่า
ครับ อืม อืม
ผมก็เดินไปแบบเงียบๆเดินไปกลางวันแสกๆเลยนะครับพี่ป๋อง
ครับ อืม
ผมก็เดินไปแบบเงียบๆเดินไปแบบ
ครับ
ไม่ให้เขารู้ตัว
อืม
ผมก็ไปแอบดู
ครับ
แอบดู แทนที่ป้าผมจะนอนอยู่บนเตียง
อืม
ป้าผมลุกขึ้น
อืม
หานู่นกินหานี่กินเหมือนเดินปกติเหมือนคนปกติเลย
ครับ เออเออเหมือนคนไม่ได้เป็นอะไรอืม
และที่ เหมือนคนไม่ได้เป็นไรครับพี่ป๋องแต่ที่สังเกตได้คือป้าผมถอดเสื้อ
อืม อืม
แล้วนมป้าผมเนี่ยยาน
เฮ้ยจริงอ่ะ
ยานยานยานเยอะยานแบบเกือบถึงเกือบ เกือบถึงสะดือครับพี่ป๋อง
เดี๋ยวนะไปแป๊บแป๊บแป๊บนึงครับหมุยนะคือถ้าบอกว่าเป็นป้าอายุต้องเยอะแล้ว
ครับผม พูดพูดแล้วขนลุก
เออผมผมผมไม่หัวลุกเพียงแต่ว่าพอเป็นป้าเป็นยายเนี่ยอ่ะโทษนะฮะลักษณะของหน้าอกเนี่ยคนมีอายุมันก็ต้องคล้อยต้องยานเป็นเรื่องปกติเปล่า
ก็ ครับผม แต่นี่มันยานผิดปกติครับ
เหรออืม
พี่ป๋องนึกออกมา
ครับ
ใหญ่แล้วก็ยานแบบเกือบถึงสะดือครับ
อืม
ซึ่งผมเองอ่ะผมมาจับนมป้าบ่อย
ครับ
คือผมไม่ได้พูดทะลึ่งนะคือผมเป็นคนชอบจับนมป้าจับนมแม่จับนมย่าอะไรเงี้ยแบบเราเราเรา
อ่า อืม อืมอืมครับ อืมอืม
เราเราครอบครัวผมไม่ไม่ไม่ได้นี่แบบนี้เรารักกันอะไรเงี้ย
ครับ อืมอืม ครับ
ผมก็ไปแอบดู เขาก็ ป้าผมภาพพอกินอิ่มพอป้าผมกินอิ่มปุ๊บป้าผมก็ไปเปิดตู้เย็น
อืม ครับ
หยิบกระป๋องนมขึ้นมาดูกินเลย
อืม
เหตุผลที่กินนมเยอะเนี่ยเพราะว่าผีตนเนี้ย
ครับ
เขาเป็นผีแม่ลูกอ่อน
เหรอ
ใช่ครับเป็นผีแม่ลูกอ่อน
อ๋อ เดี๋ยวนะเป็น
เขาจะดูดนมกินหมดนะ
เป็นผีแม่แพะเอ่อเป็นผีแม่ลูกอ่อนด้วยแล้วก็ยังเป็นผีปอบด้วย
นี่
อืม
ใช่ครับ เขาก็จะเข้าสิงทั้งทั้งทั้งแม่ทั้งลูกอ่ะ
ครับอืม ครับอืม
ลูกก็กินของที่เด็กๆกิน
ครับ อืม
แม่ก็จะกินของผู้ใหญ่กิน
ครับ
ดูดนมกินเป็นกระป๋อง
อืม
แล้วสิ่งที่ผมตกใจมากสุดคือเขาหันมามองผมแล้วยิ้ม
ครับยิ้มอืม
ผมผมแอบดูครับพี่ป๋องเขาไม่เห็นผมแน่นอน
อืม อืม
ผมแอบดูผ่านช่องเล็กๆเขาหันมามองผมแล้วก็ยิ้ม
ครับ เออ
แล้วก็แลบลิ้นใส่
เหรอเฮ้ยเออ
แค่นั้นแหละครับ
อืม
ผมก็ไม่อยู่แล้ว
ครับ
ก็วิ่งเลยวิ่งเสร็จแล้วไปเล่าให้พ่อฟัง
อืมอืมครับ
เล่าให้พ่อฟังตอนนี้ทุกคนก็สังเกต
อืม
สังเกตแต่สิ่งที่เราจะรักษาชีวิตป้าไว้ได้
ครับ อืมอืม
แน่นอนแหละผมทุกคนก็สันนิษฐานเลยว่า
ครับ
ปอบเข้าแน่นอน
อืม
ตอนนี้ปอบอยู่กับป้าแน่นอน
ครับ
แต่วิธีที่จะรักษาป้าให้รู้ให้ให้มีชีวิตอยู่กับเราได้นานที่สุดคือต้องหาให้เขากิน
อืมอืมอืม ครับ
ต้องไม่ปล่อยให้เขาหิว
อืม
ทีนี้ความโชคดีของป้าผมคือ
ครับ
ช่วงนั้นมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขามา ล้างป่าช้า
อืม
เวลาล้างป่าช้าก็ต้องมีเซียนมีอะไรมาใช่ครับพี่ป๋อง
ถูกต้องใช่ครับ
ก็ต้องมีอ่า ตอนนี้ความโชคดีก็คือเวลา
อืม
อ่าคืนคืนวันที่เขามาล้างป่าช้าเสร็จนะเขาก็จะพักที่วัดก็จะมีทรงเข้าเจ้าอะไรเงี้ยผมก็บอก
ครับ เออ เออเออใช่ใช่ใช่
อ่าผมก็จะบอกป้าผมก็จะบอกพ่อพาป้าไปเถอะ
เออ
ป้าพาป้าไปเถอะอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วเขาก็ไม่ไปครับ
อืม
ไม่ไปไม่ไปเก้าไม่ไปสิบไม่ไปกูลุกไม่ไหว
ครับ เออ
ผมบอกลุกไม่ไหวได้ไงผมแอบดูป้าลุกขึ้นได้อ่ะ
เออเออไม่แล้วตอนนั้นเราไม่กลัวเหรอมุ้ย
เขา ก็ก็กลัวแต่เรารักป้าเรารักชีวิตของป้าเรามากกว่า
อืม ครับ อืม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 
แล้วตอนนั้นผมเป็นวัยรุ่นอยู่แล้วถามว่ากลัวไหมก็
ครับ เออ
มันก็กลัวครับแต่เราด้วยความรักครอบครัวรักเราเราเราความกลัวมันหายไป
อืม ครับ อืมอืม
ผมก็เถียงกับป้า
ครับ
ป้าบอกกูลุกไม่ไหวกูไม่สบายอะไรเงี้ยมึงไม่ต้องมายุ่งกับกู
เออเออเออ อืม
ผมกับพี่ก็เลยจับขึ้นรถ
ครับอืม
แล้วก็ล็อกมาวัดเลยกูดิ้นดิ้นมากครับไม่ยอมมา
อืม อืม ครับ
พอเรามาถึงวัดแค่นั้นแหละ ทางทรงอ่ะคนที่เข้าทรงก็เรียกเข้ามาเลย
อืม อืม
มึงพาไม่เข้ามา
อืม
พวกผมก็พาเข้าไปเขาก็ช่วยกันจับยึด
ครับ เออ
ป้านอน
เออ
เสร็จแล้วเขาก็ใช้กิจครับ
ใช้เลยนะใช้กลิดนะกลิดที่ลักษณะเหมือน
น่าจะเป็นกิจนะพี่ กริดอ่า
ลักษณะเหมือนมีดนะอืม
ใช่ครับใช่ครับเขาเข้ามาจี้ตรงหน้าอก
อืม ครับเออ
โอ้ร้องกรีดร้อง
เหรอเออเออ
อย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกู
เออ ครับ
ร้องเสร็จแล้วเซียนคนนั้นก็เอาเท้าเหยียบหน้าอก
อืม หืม
มึงจะออกหรือไม่ออก
เอาเท้าเหยียบหน้าอกเลยเหรอ
ใช่ครับก็เหยียบเหยียบแบบมึงจะออกหรือไม่ออก
อืมอืมอืม อืมอืม
ตอนตอนนั้นนี่ทุกคนลุ้น
ครับ
รู้ไหมเขาก็ตอบว่าไง
ว่าไงฮะ
กูไม่ออก
โอ้ยสู้ด้วยเอา
กูไม่ออกก็มันอยากเจอกูเขาบอกเงี้ย
อืม ครับอืมอืม
มันอยากเจอกู
ครับ
กูไม่ออก
อืม
โหมันก็ร้องมันก็สู้อย่างเงี้ยครับ
ครับ
จนสุดท้าย
อืม
ต้องเขาก็ใช้ไม้ไม้อะไรตีครับตีแต่ตีไม่ได้ตีแรงครับตีเบาๆแต่ร้องแบบร้องร้องลั่นวัดเลย
อืม ครับ อ่า ลักษณะเหมือนเหมือนเหมือนหวายป่ะลักษณะเป็นเป็นเหมือนหวาย
ประ ประมาณนั้นนะครับประมาณเท่าที่ผมจำความได้นะประมาณนั้น
อืมอืมอืม ครับแล้วแล้วตีแต่จริงๆไม่ได้ตีแรงหรอก
ไม่ได้ตีแรงหรอกตีเหมือนลงครับลงอาคมอะไรเงี้ยครับ
อืมครับ อ่า ครับ
จนจนเขาทนไม่ไหว
เหรอ
กูออกแล้วกูยอมออก
อ๋อ
เซียนก็เลยถามว่ามึงชื่ออะไร
ครับอืม
ตอบมาเลยครับกูชื่ออีเย็น
ว่า เอียน
ใช่ครับ
อืม
ผลสุดท้ายก็เขาก็
ครับ
จับเหมือนจับลงอะไรห่ออะไรสักอย่างนะครับ
อืม อืมอืมอืม
ก็เอาออกไป
ครับ
ก็ ป้าก็ แข็งแรงขึ้น
อืม
สบายขึ้น
ครับ
นมก็เริ่ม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 ไม่ยานเหมือนเหมือนเหมือนแต่ก่อน
เหรอ เหรอเฮ้ยนี่เออเออนี่เป็นเป็นเป็นเรื่องแปลกผมฟังแล้วก็แปลกนะ
ครับผม
เหรอฮะแล้วคือแล้วคือคุณคุณป้าคุณยายแกจำเหตุการณ์ได้ไหมฮะตอนที่โดนโดนโดนวิญญาณหรือโดนผีเข้าสิงเนี่ยแกจำได้ไหมว่าแกทำอะไรไปบ้างแกกินอะไรไปบ้าง
จำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้เลย
จำไม่ได้เลยรู้แต่ว่ารู้แต่ว่ามันวูบไปครั้งหนึ่งแล้วก็จำอะไรไม่ได้เลยแล้วก็ยังบอกเรา
อ๋อ ครับ อืม ครับ
เราพาป้ามาทำไมที่นี่อะไรเงี้ยมันเกิดอะไรขึ้นอะไรก็เลยเล่าให้ฟัง
เหรอ งงงอืม
ใช่ครับป้าก็เลยบอกเออใช่แหละเพราะว่าป้าไปท้าเขาไปด่าเขาด่าค่อนข้างหยาบอ่ะ
อืม ครับ อืมครับ
คนคนคนแก่เนาะ
อ๋อ
คนไอ้มีอายุอ่ะคนต่างจังหวัดนะครับก็ด่าค่อนข้างหยาบอ่ะ
อ๋อ ครับ อืมอืม
สุดท้ายก็คือถูกจับไป
อ่าฮะมุ้ยถ้างั้นเนี่ยวิญญาณถูกจับไปนะฮะเขานำไป
ใช่ครับก็ถูกนั่นละเซียนอ่ะ
นำนำไปปลดปล่อยหรือว่านำไปฝังดินนำไปถ่วงนะอันนี้ไม่รู้
นำไปไหนผมไม่รู้นะ อันนี้ อันนี้ไม่รู้ครับอันนี้ไม่รู้
อ๋อแต่ที่ทางฝั่งญาติเราเนี่ยก็มีอาการกลับมาเป็นปกติ
เพราะว่า ดีขึ้นใช่ครับ
ไม่ได้มีอะไรมาผ่านร่างเข้าสิงอีกแล้ว
ก็อยู่ ไม่มีครับก็ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาก็ห้อยพระตลอดเวลา
เหรอฮะ ครับ อืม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 
ไม่ไม่ถอดเลย
ครับครับเออ
แล้วเรื่องแบบนี้ก็หายไปจากตำบลบ้านผมไปเลย
เหรอฮะ เออแปลกดีอะฟังแล้วแปลกเป็นเรื่องปอบที่ไม่ได้เป็นเรื่องใหม่ว่าฟังแต่ว่าเป็นปอบที่ฟังแล้วคนนี้มันรู้สึกแปลกแปลกตรงชื่อของของที่ที่ผมใช้ว่าสมญานามเนาะสมญานามที่คนแถวนั้นก็เรียกว่าเป็นผีนมยาน
ใช่ครับ
นะแต่ว่าชื่อจริงๆคือผีเอียน นะครับเป็นผีแม่ลูกอ่อนที่เสียชีวิตแล้วก็มาเข้าสิงคนนั้นคนนี้แล้วก็เสียชีวิตไปจนมาถึงญาติของคุณมุ้ยเองโชคดีที่รู้ก่อนจริงๆฮะก็เลยไม่ได้เป็นอะไรแล้วก็โชคดีที่ณตอนนั้นช่วงนั้นเนี่ยมีการทำพิธีล้างป่าช้าพอดี
ใช่ครับ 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 ถูกถูกต้องครับ
นะครับก็เลยเจอผู้รู้คนที่มีวิชาอาคมช่วยให้นะวิญญาณนั้น
ใช่ครับเพราะเซียนมีเซียนมีเซียนไปเยอะนะ
อ
เพราะล้างป่าช้าใหืญ่ล้างล้างป่าช้าใหญ่เลย
ม ครับ อ่าจับวิญญาณนั้นไปแล้วก็ญาติเราก็กลับมาเป็นปกติ
ใช่ครับก็ดีวันดีคืนจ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 นหายปกติ
โอ้ ครับ อืมอืมอืมแปลกดีฮะโอ้ขอบคุณมากคุณมุ้ยเรื่องสนุกมากครับนะครับขอบคุณมาก
ก็ มันอยู่ในเหตุการณ์นะครับพี่ป๋องแล้วมันมันน่ากลัวคือผมผมกลัวตรงผมผมว่าน่ากลัวตรงที่
อืมจำได้อืม ครับ
ป้านอนไม่สบายลุกขึ้นไม่ไหวทำอะไรก็ไม่ไหวแต่เวลาเราเดินไปแอบพอเราไม่มีคนแล้วป้าลุกขึ้นกระสับกระฉับกระเฉงเดินหาอะไรกินได้ปกติ
ครับอืม ครับ อืม ครับเออ ครับครับ
ผมก็เอะใจแล้ว
อืม
แล้วมาตกใจตรงที่เขาหันมามองเราแล้วเขายิ้มใส่เราเนี่ย
ครับ แลบลิ้นด้วย
ใช่ครับนั่นแหละผมวิ่งเลยไปบอกพ่อ
เออโอ้ยขนลุกเอออ๋ออ๋อ
ถ้าเกิดผมไม่ไปแอบดูก็คงไม่รู้ครับพี่ป๋อง
ครับ อืมอืมนะฮะโชคดีแล้วฮะที่รู้ก่อนจริงๆครับนะครับขอบคุณมากคุณมุ้ยนะครับขอบพระคุณครับสนุกมากครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ได้ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ แค่นั้นแหละครับ
อืม
ผมก็ไม่อยู่แล้ว
ครับ
ก็วิ่งเลยวิ่งเสร็จแล้วไปเล่าให้พ่อฟัง
อืมอืมอืมครับ
เล่าให้พ่อฟังทีนี้ทุกคนก็สังเกต
อืม
สังเกตแต่สิ่งที่เราจะรักษาชีวิตป้าไว้ได้
ครับ อืมอืม
แน่นอนแหละผมทุกคนก็สันนิษฐานเลยว่า
ครับ
ปอบเข้าแน่นอน
อืม
ตอนนี้ปอบอยู่กับป้าแน่นอน
ครับ
แต่วิธีที่จะรักษาป้าให้รู้ให้ให้มีชีวิตอยู่กับเราได้นานที่สุดคือต้องหาให้เขากิน
อืมอืมอืม ครับ
ต้องไม่ปล่อยให้เขาหิว
อืม
ทีนี้ความโชคดีของป้าผมคือ
ครับ
ช่วงนั้นมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขามา ล้างป่าช้า
อืม
เวลาล้างป่าช้าก็ต้องมีเซียนมีอะไรมาใช่ครับที่บอก
ถูกต้องใช่ครับ
ก็ต้องมีอ่า ตอนนี้ความโชคดีก็คือเวลา
อืม
อ่าคืนคืนวันที่เขามาล้างป่าช้าเสร็จนะเขาก็จะพักที่วัดก็จะมีทรงเข้าเจ้าอะไรเงี้ยผมก็บอก
ครับ อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
อ่าผมก็จะบอกป้าผมก็จะบอกพ่อพาป้าไปเถอะ
เออ
ป้าพาป้าไปเถอะอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วเขาก็ไม่ไปครับ
อืม
ไม่ไปไม่ไปเก้าไม่ไปสิบไม่ไปกูลุกไม่ไหว
ครับ เออ
ผมบอกลุกไม่ไหวได้ไงผมแอบดูป้าลุกขึ้นได้อ่ะ
เออเออไม่แล้วตอนนั้นเราไม่กลัวเหรอมุ้ย
เขา ก็ก็กลัวแต่เรารักป้าเรารักชีวิตของป้าเรามากกว่า
อืม ครับ อื ม ๆ ๆๆครับ
แล้วตอนนั้นผมเป็นวัยรุ่นอยู่แล้วถามว่ากลัวไหมก็
เออ
มันก็กลัวครับแต่เราด้วยความรักครอบครัวรักเราเราเราความกลัวมันหายไป
อืม ครับ อืม ๆ
ผมก็เถียงกับป้า
ครับ
ป้าบอกกูลุกไม่ไหวกูไม่สบายอะไรเงี้ยมึงไม่ต้องมายุ่งกับกู
เออเออๆ อืม
ผมกับพี่ก็เลยจับขึ้นรถ
ครับ อืม
แล้วก็ล็อกมาวัดเลยกูดิ้นดิ้นมากครับไม่ยอมมา
อืม อืม ครับ
พอเรามาถึงวัดแค่นั้นแหละ ทางทรงอ่ะคนที่เข้าทรงก็เรียกเข้ามาเลย
อืม อืม
มึงพาไม่เข้ามา
อืม
เพราะผมก็พาเข้าไปเขาก็ช่วยกันจับยึด
ครับ เออ
ป้านอน
เออ
เสร็จแล้วเขาก็ใช้กิจครับ
ใช้อะไรนะใช้กริชนะ
น่าจะเป็นกิจนะพี่
กริชที่ลักษณะเหมือน
กริชอ่า
ลักษณะเหมือนมีดนะ อืม
ใช่ครับใช่ครับเขาเข้ามาจี้ตรงหน้าอก
อืม ครับ เออ
โอ้ร้องกรีดร้อง
เหรอ เออ เออ
อย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกู
เออ ครับ
ร้องเสร็จแล้วเซียนคนนั้นก็เอาเท้าเหยียบหน้าอก
อืม หือ
มึงจะออกหรือไม่ออก
เอาเท้าเหยียบหน้าอกเลยเหรอ?
ใช่ครับก็เหยียบเหยียบแบบมึงจะออกหรือไม่ออก
อือ ๆอืม อือ ๆ
ตอนตอนนั้นนี่ทุกคนลุ้น
ครับ
รู้ไหมเขาก็ตอบว่าไง
ว่าไงครับ?
กูไม่ออก
โอ้โฮ สู้ด้วย อ้าว
กูไม่ออกก็มันอยากเจอกูเขาอะไรเงี้ย
อืม ครับอืม ๆ
มันอยากเจอกู
ครับ
กูไม่ออก
เออ
โหมันก็ร้องมันก็สู้อย่างเงี้ยครับ
ครับ
จนสุดท้าย
อืม
ต้องเขาก็ใช้ไม้ไม้อะไรตีครับตีแต่ตีไม่ได้ตีแรงครับตีเบาๆแต่ร้องแบบร้องร้องลั่นวัดเลย
อืม ครับ อา ลักษณะเหมือน เหมือน เหมือนหวายเปล่า ลักษณะเป็น เป็นเหมือนหวาย
ประ ประมาณนั้นนะครับประมาณเท่าที่ผมจำความได้นะประมาณนั้น
อืม ๆๆครับลแล้วตี แต่จริง ๆ ไม่ได้ตีแรงหรอก
ไม่ได้ตีแรงหรอกตีเหมือนลงครับลงอาคมอะไรเงี้ย
อืมครับ เออ ครับ
จนจนเขาทนไม่ไหว
เหรอ เออ
กูออกแล้วกูยอมออก
เออ
เซียนก็เลยถามว่ามึงชื่ออะไร
ครับอืม
ตอบมาเลยครับกูชื่ออีเย็น
ว่า เอียน
ใช่ครับ
อืม
ผลสุดท้ายก็เขาก็
ครับ
จับเหมือนจับลงอะไรห่ออะไรสักอย่างนะครับ
อืม อื ม ๆ ๆ
ก็เอาออกไป
ครับ
ก็ป้าก็แข็งแรงขึ้น
อืม
สบายขึ้น
ครับ
นมก็เริ่ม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 ไม่ยานเหมือนเหมือนเหมือนแต่ก่อน
เหรอ? เหรอ เฮ้ยนี่เออ
ครับผม
ๆ นี่เป็น เป็น เป็นเรื่องแปลก ผมฟังแล้วก็แปลกนะ เหรอครับ แล้วคือ แล้วคือคุณ คุณป้าคุณยายแกจำเหตุการณ์ได้ไหมครับ ตอนที่โดน โดน โดนวิญญาณ หรือโดนผีเข้าสิงเนี่ย แกจำได้ไหมว่าแกทำอะไรไปบ้าง แกกินอะไรไปบ้าง?
จำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้เลย
จำไม่ได้เลยรู้แต่ว่ารู้แต่ว่ามันวูบไปครั้งหนึ่งแล้วก็จำอะไรไม่ได้เลยแล้วก็ยังบอกเราแล้วพาป้ามาทำไมที่นี่อะไรเงี้ยมันเกิดอะไรขึ้นอะไรก็เลยเล่าให้ฟัง
เออ ครับ อืม ครับ เหรอ? เลยงง อืม
ใช่ครับป้าก็เลยบอกเออใช่แหละเพราะว่าป้าไปท้าเขาไปด่าเขาด่าค่อนข้างหยาบอ่ะ
อืม ครับ อืมครับ
คนคนคนแก่เนาะคนไอ้มีอายุอ่ะคนต่างจังหวัดนะครับก็ด่าค่อนข้างหยาบอ่ะ
เออๆครับ อืมๆ
ผลสุดท้ายก็คือถูกจับไป
อะฮะ มุ้ย ถ้างั้นเนี่ยวิญญาณถูกจับไปนะครับ เขานำไป
ใช่ครับก็ถูกนั่นอาเซียนอ่ะ
นำ นำไปปลดปล่อยหรือว่านำไปฝังดินนำไปถ่วงน้ำ
นำไปไหนผมไม่รู้นะ อันนี้
อันนี้ไม่รู้
อันนี้ไม่รู้ครับอันนี้ไม่รู้
เออแต่ที่ทางฝั่งญาติเราเนี่ย
เพราะว่า
ก็มีอาการกลับมาเป็นปกติ
ดีขึ้นใช่ครับ
ไม่ได้มีอะไรมาผ่านร่างเข้าสิงอีกแล้ว
ก็อยู่ ไม่มีครับก็ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาก็ห้อยพระตลอดเวลา
เหรอครับ ครับ อืมอืม ๆ ๆ
ไม่ไม่ถอดเลย
ครับ ๆเออ
แล้วเรื่องแบบนี้ก็หายไปจากตำบล
เหรอครับ
บ้านผมไปเลย
เออ แปลกดีอะ ฟังแล้วแปลก เป็นเรื่องปอบที่ไม่ได้เป็นเรื่องใหม่ว่าฟัง แต่ว่าเป็นปอบที่ฟังแล้วคราวนี้มันรู้สึกแปลก แปลกตรงชื่อของ ของที่ที่ผมใช้ว่าสมญานามเนาะ สมญานามที่คนแถวนั้นก็เรียกว่าเป็นผีนมยาน
ใช่ครับ
นะ แต่ว่าชื่อจริง ๆ คือผีเอียนนะครับเป็นผีแม่ลูกอ่อนที่เสียชีวิตแล้วก็มาเข้าสิงคนนั้นคนนี้แล้วก็เสียชีวิตไป
ใช่ครับ
จนมาถึงญาติของคุณมุ้ยเอง
ใช่ครับ
โชคดีที่รู้ก่อนจริงๆฮะ
ใช่ครับ
ก็เลยไม่ได้เป็นอะไร แล้วก็โชคดีที่ณตอนนั้นช่วงนั้นเนี่ยมีการทำพิธีล้างป่าช้าพอดี
ใช่ครับ ถูกถูกต้องครับ
นะครับก็เลยเจอผู้รู้คนที่มีวิชาอาคมช่วยให้นะวิญญาณนั้น
ใช่ครับเพราะเซียนมีเซียนมีเซียนไปเยอะนะเพราะล้างป่าช้าใหืญ่ล้างล้างป่าช้าใหญ่เลย
อ ม ครับ อ่าฮะ จับวิญญาณนั้นไปแล้วก็ญาติเราก็กลับมาเป็นปกติ
ใช่ครับก็ดีวันดีคืนจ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 นหายปกติ
เออ ครับ อืม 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 แปลกดีฮะ โอ้ ขอบคุณมากคุณมุ้ย เรื่องสนุกมากครับ นะครับ ขอบคุณมาก
ก็ มันอยู่ในเหตุการณ์นะครับพี่ป๋องแล้วมันมันน่ากลัวคือผมผมกลัวตรงผมผมว่าน่ากลัวตรงที่
อืมจำได้ อืม ครับ
ป้านอนไม่สบาย
ครับอืม
ลุกขึ้นไม่ไหวทำอะไรก็ไม่ไหวแต่เวลาเราเดินไปแอบพอเราไม่มีคนแล้วป้าลุกขึ้นกระสับกระฉับกระเฉงเดินหาอะไรกินได้ปกติ
ครับ อืม ครับเออ ครับครับ
ผมก็เอะใจแล้ว
อืม
แล้วมาตกใจตรงที่เขาหันมามองเราแล้วเขายิ้มใส่เราเนี่ย
ครับ แลบลิ้นด้วย
ใช่ครับนั่นแหละผมวิ่งเลยไปบอกพ่อ
เออโอ้ย ขนลุก เอออ๋อ
ถ้าเกิดผมไม่ไปแอบดูก็คงไม่รู้ครับพี่ป๋อง
ครับ อืม อืม นะฮะ โชคดีแล้วฮะ ที่รู้ก่อนจริงๆครับ นะครับ ขอบคุณมากคุณมุ้ย นะครับขอบพระคุณครับ
ได้ครับผม
สนุกมากครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับขอบพระคุณครับ
ครับ